สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช่วยเพื่อนซื้อรวย หก ล้าน ฝันตรงๆ คนชี้ทะเบียนรถ ตื่นเช้ากว้านซื้อกว่า สามสิบ ใบ สุดท้ายชีวิตพลิก ถูกหวยรวย หก ล้าน ฝันตรงๆ คนชี้ทะเบียนรถ ตื่นเช้ากว้านซื้อกว่า สามสิบ ใบ สุดท้ายชีวิตพลิก ถูกหวยรวย หก ล้าน เผยช่วยเพื่อนซื้อลอตเตอรี่ที่เพิ่งรับมาขายครั้งแรกจนโชคดี วันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง อยู่ในพื้นที่ ตำบลสแกชำ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ จึงลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง พบนางสาวกนิกา บุรันลำ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวตำบล สองห้อง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมครอบครัวเดินทางมารับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง จำนวนหนึ่งใบ ได้รับเงินรางวัล หก ล้านบาท ที่ซื้อทางออนไลน์กับเพื่อนสนิทที่ร้านนมโตคอฟฟี่ ตำบลสแกซำ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวกนิกาเล่าว่าตนฝันว่ามีคนมาชี้ที่เลขทะเบียนรถของตน ซึ่งเป็นเลข ห้าหกหนึ่ง พอตื่นเช้ามาจึงไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย หกหนึ่ง กว่า สามสิบ ใบตามร้านต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ช่วยเพื่อนซื้อทางออนไลน์ เพราะสงสารเพื่อนที่รับลอตเตอรี่มาขายจากผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้านจำนวน เจ็ด ใบ พอผลรางวัลที่หนึ่งออก ตนและครอบครัวต่างดีใจที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง จึงเดินทางมาหาเพื่อนที่เป็นแม่ค้าให้กับตนเอง เพื่อรับลอตเตอรี่ดังกล่าว ก่อนไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ เงินที่ได้อันดับแรกจะนำไปใช้หนี้ และปิดงวดรถเก๋งคันที่ให้โชคดังกล่าว หลังจากนั้นในส่วนที่เหลือ ตนจะนำไปเป็นทุนทำธุรกิจกับครอบครัวต่อไป ด้านนางสาวภัทรวดี คำพิราช อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแม่ค้าและเพื่อนสนิท กล่าวว่ายินดีกับเพื่อนด้วยที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ไม่คิดว่ารางวัลที่หนึ่งจะอยู่ในแผงของตน ซึ่งเพิ่งขายครั้งแรก เนื่องจากตนทำอาชีพขายน้ำปั่นอยู่แล้ว และสงสารผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้านที่ขายลอตเตอรี่ ตนจึงเหมามา หนึ่งร้อยสี่ ใบ เพื่อนำมาขายต่อให้เพื่อนและวางขายหน้าร้าน โดยขายราคาทุนไม่คิดบวกกำไร หลังจากที่ทราบว่าเพื่อนถูกรางวัลที่หนึ่ง ตนก็ดีใจมาก และยินดีกับครอบครัวของเพื่อนด้วยขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ